พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก บันทึกว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์ พระองค์ก็ยิ่งทรงอธิษฐานอย่างจริงจัง เหงื่อของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตเม็ดใหญ่ ไหลหยดลงถึงดิน เมื่อทรงลุกขึ้นจากการอธิษฐานแล้ว พระองค์เสด็จมาหาพวกสาวก พบว่าพวกเขาหลับไปด้วยความทุกข์โศกเศร้า พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า หลับอยู่ทำไม จงลุกขึ้นอธิษฐาน เพื่อท่านจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง ข้อคิดจากพระวจนะ การอธิษฐาน หนึ่ง ยิ่งทุกข์ยิ่งต้องอธิษฐาน ยิ่งทุกข์หนักมาก ยิ่งต้องอธิษฐานให้หนักและจริงจังมากขึ้น สอง การอธิษฐานเป็นการปลุกคนของพระเจ้าจากการหลับไหลในฝ่ายจิตวิญญาณ สาม การอธิษฐานทำให้เรามีกำลังฝ่ายวิญญาณ ต่อสู้และมีชัยชนะเหนือการทดลองได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ